ไม่มีคำว่าล้มเหลว ถ้าคุณไม่ล้มเลิก ที่ไร่ฝันใหญ่ เราสอนให้คนก้าวข้ามความกลัว โดยเฉพาะกลัวความผิดพลาด กลัวเสียหน้า กลัวโดนหาว่าโง่ เพราะเราเชื่อว่าความล้มเหลว ความผิดพลาด เป็นพื้นฐานของความสำเร็จ มุมมองเกี่ยวกับความล้มเหลวที่เราเน้นมี 4 แบบ 1. ล้มเล็กๆ 2. ล้มให้เร็ว 3. ล้มไปข้างหน้า 4. ล้มบ่อยๆ ล้มเล็กๆ หมายความว่าเมื่อคุณมีโครงการ มีเป้าหมาย มีสิ่งที่อยากจะทำ เริ่มทำมันทันที อย่าเพิ่งไปสนใจสเกลของมันว่าจะใหญ่แค่ไหน ขอให้ได้ทดลองทำเริ่มจากเล็กๆ 2. ล้มให้เร็ว แปลว่าเมื่อคิดได้ปั๊บลงมือทำ ยิ่งมีความผิดพลาดมากเร็วมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นเท่านั้น 3. ล้มไปข้างหน้า หมายความว่าทุกครั้งที่คุณล้มคุณได้เรียนรู้ เรียนรู้จากความผิดพลาดในครั้งก่อนๆ เพื่อนำมาปรับปรุงต่อยอด เพื่อสร้างความสำเร็จที่มั่นคง 4. ล้มบ่อยๆ อย่ายอมแพ้ ถ้าคุณไปอ่านประวัติคนที่ประสบความสำเร็จ หลายๆ คนคุณจะพบว่าในชีวิตเขา เขาล้มเหลวผิดพลาดมากกว่าความสำเร็จ แต่สิ่งที่เขาทำสำเร็จมันมีผลมันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นมองความล้มเหลว ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อย่ายอมแพ้มัน หาเป้าหมาย ความมุ่งหมายในชีวิตของคุณให้เจอ หา passion ของคุณให้เจอ เมื่อคุณเจอแล้ว มันจะไม่มีคำว่าล้มเหลว ถ้าคุณไม่ล้มเลิก